เนี่ยจ้า
ลงแล้ว มาแล้วครับ เพื่อนๆครับ ตามมาตลาดวัดกลางอีกแล้วครับท่าน มาดูพะแนงหมูอลือชื่อ เจ๊อ๊อดวัดกลาง
หัวกะทิลงไปก่อนนะ
หวัดดีเจ๊หน่อยด้วยครับ
ค่ะ
คู่หูดูโอ
คู่ <laughs> หูดูโอ
เป็น FC ช่องทั้งคู่ฮะ
ค่ะ
วันนี้มาเป็นลูกมือมาให้กำลังใจ
มาเป็นลูกมือ
เพราะว่าได้ข่าวว่า
ติดไหม
แล้ว
น่าจะดับ
แก๊สดับ
แก๊ส
เพราะว่ามีคนเขาลืออยู่แล้วว่า <coughs> พะแนงเจ๊อ๊อด วัดกลางนี่อร่อย ใช่ไหมลูกค้าติดใจใช่ไหมเห็นว่าตามมาซื้อกันน่ะ
ใช่
พะแนงหมูอ่ะ
แต่ที่ร้านจะใส่มะเขือพวงนะ ใช่
สูตรมะเขือพวงด้วย
ใช่ มะเขือพวงก็เด็ดเอง
กะทิลงไปแล้วเอามาดูพะแนงกันก่อน
น้ำพริกหน่อยตัดน้อยไปหน่อย่
นี เตรียมพริกแกงไว้เรียบร้อย
ใช่
เห็น
บอกร้านขายพริกแกงก็ได้พวกพริกพะแนงอะไรประมาณเนี้ยเราซื้ออะ
ฮะ บอกว่าให้เป็นพริกพะแนง
หมูกิโลก็บอกแล้วเขาก็กำหนดให้เราเสร็จ
ครับ
จะมีเครื่องเทศมีอะไร
ในพริกแกงมีอะไรบ้างครับเนี่ยเมื่อกี้เห็นแยกเป็นชั้นๆ
อ๋อเขามีเครื่องเทศอะ
กะปิ
กะปิกระเปิดมีเครื่องเทศมี
กะปิกระเทียม แล้วก็ยี่หร่า
จ้ะ
ค่ะ
เพิ่มความหอม
เพิ่มความหอมเพิ่มจากตัวพริกแกงนะคะ
ครับ
มียี่หร่า มีกระเทียมสดแล้วก็มีกะปิ
ครับ ซึ่งสัดส่วนพวกนี้เราบอกร้านเขาไว้
ใช่ว่าเขาจะถามเลยว่าทำหมูกิโลอะไรประมาณนี้
ว่าของ อ่า อ่า เพราะนั้นมันก็เลยกลายเป็นสูตรเฉพาะของร้านเรา
ใช่ ใช่
ว่าเรา
เราเหมือนกับ หมูโลหนึ่งพริกขีดหนึ่งแต่เราถ้าเราชอบรสจัดๆเราขอเพิ่มได้อะไรเงี้ย
ครับ
ไฟไม่ต้องแรงเวลาผัด ไม่งั้นเดี๋ยวกระทะไหม้ <chuckles> เมนูส่วนมากนะร้อยทั้งร้อยจะต้องใส่กะปิหน่อยหนึ่งอะนะ
ใช่
เพื่อความนัวอะไรประมาณเนี้ย
ความหอมขึ้นมาแล้ว
ใช่ ต้องผัดพริกแกงให้ถึงก่อน
ไฟอ่อนๆนะฮะไฟอ่อนๆแกเปิดไฟอ่อนจนดับเลยเมื่อกี้เนี่ย
ผัดกับหัวกะทิอะ <chuckles>
เป็นคนใจเย็นอารมณ์ดีเนาะอยู่กันมา3คลิปนี่ผัดไปยิ้มไป
<laughs>
ไม่เครียด
แม่ค้าเหรอไม่เครียดมีปัญหาเรื่อง
ไม่เครียดใช่ไหม
น้องเรื่องอะไรนะป่วยเนี่ยนะเราก็สงสารอ่ะแต่ก็ต้องดูแลกันอะไรประมาณเนี้ยแล้วเขาก็มีสามีเขาก็เสียแล้วแล้วก็มีลูกคนหนึ่งก็ไม่ค่อยเต็มร้อยอะไรประมาณเนี้ย
อืม
เราเป็นพี่เราก็ต้องดูแลเขา
เรียกว่ารู้จักฝึกจิต ทำใจ ฝึกจิตทำใจ
ใช่
ให้
เขาขีดให้มาเป็นอย่างนี้เรา
<laughs>
<laughs> ต้องรับให้ได้
ทำใจแล้วก็ต้องปล่อยวางค่ะ
ใช่ฝึกจิตทำใจให้ปล่อยวาง อ่ะ คลิปนี้มารู้จักเจ๊อ๊อดก่อนเจ๊อ๊อด วัดกลางเนาะวัดกลางของเราก็คือวัดจันทาราม
กลาง วัดจันทาราม
ร้านเจ๊อ๊อดนี่อยู่ ย่านตลาดพลูนั่นแหละ
เดิน เดินตรงมาประตูวัดใหญ่เลยนะแล้วก็ตรงเข้ามาเลยอยู่ซ้ายมืออะ
ใช่ มอง
เกือบถึง
หาวัดเขาจะมีวัดอินทร์วัดจันทร์แล้วก็วัดอะไรอีกนะ
วัดมอญอ่ะนะ
วัดราชคฤห์
วัดราชคฤห์
แต่ ใช่แต่หน้า
หรือชาวบ้านรุ่นเก่าก็จะเรียกอาจจะต้องโตเนาะ
ก็
เขาจะเรียกว่าวัดเหนือวัดใต้วัดกลาง
ค่ะ
วัดเหนือวัดใต้วัดกลาง
ใช่วัดเหนือวัดใต้วัดกลาง
วัดจันทร์เนี่ยคือวัดกลางเพราะว่าเป็นวัดกลางก็เลยมีตลาดอยู่ข้างวัดเลยตลาดใหญ่มากตลาดโบราณ มีมั้งแต่ปีไหนนะฮะเจ๊อ๊อดบอกเมื่อกี้
แต่ว่าจริงๆเนี่ย
น่า
ถ้าเป็นตัวตึกอ่ะ ก็ประมาณ 2518
2508 8
2508 08
แต่ถ้าโบราณเนี่ยเขาจะขึ้นเรือค่่าภูค่าผักอะไรที่มาจากในสวน
ใช นี่คลองอะไรนะฮะ
คลองบางหลวง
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 อืม
คือตลาดมีมาตั้งแต่ยุคไหนๆแล้วอะ
ใช
ส่มัยก่อนมาเรือ
จะเรียกว่าเป็น
แบบ
เก่าย้อนไปปี 08อีกอะถอ่ยหลังไปอีกอะเพราะว่าถ้ามากันทางเรือนี่ก็แปลว่า
ใช ใช่
มาเรือตรงนั้นเลย
เป็นตรงนี้เรียกว่าเป็นย่านชุมชนเนาะ
ใช
ใช่
่
วัดปากน้ำก็ยังมานี่นะ
ใช่
มาซื้อของที่เนี่ยเมื่อ
นี่ไปเดินไปด้านหลังเนี่ยเจ๊อ๊อดร้านเจ๊อ๊อดเดินทะลุไปหน่อยนึงก็เจอคลอง
เป็นคลอง
เดี๋ยวพาเดินไปดูเดี๋ยวให้สว่างก่อนตอนนี้ตี 3หมูลงใช้หมูส่วนไหนฮะเนี่ย
สันคอนะ
สันคอ
ใช่
สันคอลง
แพงหน่อยแต่ก็โอเคมันจะนุ่มกว่าส่วนอื่นอ่ะ
เอาไหมโอเคไหม
หมูกิโลฮะเนี่ย
อันนี้7 โลจ้ะ
7 โล ลูกค้าเยอะนะ
นี่มันดี
นี่จริงนะ
ติดช่วงกินเจถ้าไม่กินเจทำเยอะกว่านี้นะ
อ๋อถ้าไม่กินเจทำเยอะกว่านี้
ใช่
ไม่กินเจก็10
ช่วงนี้
โลค่ะ
แล้วแกงสับปะรดที่นี่ก็
เพราะว่าเมนูเนี้ยเป็นเมนูเลื่องชื่อ
ใช่
ใครมาเจ๊อ๊อดก็พะแนงพะแนงพะแนง
คนชอบมาก คนชอบมากเลยเนี่ย
ใช่ นี่ผมกำลังมองหาเคล็ดลับของแกนะเนี่ย เพราะผมไปเห็นที่อื่นเจ้าไหนนะเขาจะผัดเขาจะทำแบบไฟแรงๆอันนะ
<laughs>
พริกแกงนั่นจะเดือดพุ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 ดนะแกทำไฟเบาๆนี่ส่องไฟให้ดูไม่เห็นไฟนะ เมนูของแกแกจะทำไฟเบาๆมันเป็นเคล็ดลับความอร่อยเปล่า
<laughs> ต้องใจเย็นอ่ะทำแล้วต้องใส่ใจอ่ะทำอาหารต้องใส่ใจอ่ะพูดง่าย
เออเขาจะทำใจเย็นๆเออใส่ใจลงไป
ไม่ได้ลวกๆอะไรประมาณนั้นอ่ะ
กะทิลงไปแล้ว
อันนี้ก็จะเคี่ยวเลย
ต่อไปนี้เคี่ยวแล้วครับ
เคี่ยวอาหารกะทิ
หางกะทิไปก่อนค่ะเดี๋ยวสุดท้ายแล้วใกล้ๆเสร็จก็เข้าหัวกะทิลง
อ่านี่หาง นี่เป็นหางเห็นไหม
ค่ะ
เดี๋ยวเพื่อนๆบอกว่าแกลืมเปิดไฟหรือเปล่าเปล่านะอันนี้เคล็ดลับนะครับ
<laughs>
<laughs>
ไม่ลืมไม่หลับหรอกตื่นดึกก็จริงแต่ไม่หลับ
อ้าวเพราะว่าอย่างเจ อ๊อดก็เป็น FC ผมมานานใช่ไหมผมก็ไปถ่ายคนนู้นคนนี้อ่ะ
ใช่ใช่ ดูดูดูทุกวันเลย
ใช่ แล้วก็เรียกว่าเป็นอะไรนะบางเมนูเป็นศิษย์เชฟทองด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
<laughs> อย่างนี้แหละเราก็ดูกัน
ป้าคิด ก็เก่งเนาะป้าคิดก็เก่งเนาะ
ป้าคิดก็เก่ง
เขาชอบงานบุญมากกว่านะประมาณนั้นนะ
ใช่ใช่
มันขอใส่เกลือเกลืออยู่ตรงนี้
อืม
เคี่ยวใส่เกลือไปหน่อยก่อน น้ำตาลใส่ทีหลัง
นี่ไง
หมูจะได้นุ่มเร็วไง
คนมาดูตั้งยังไม่ได้ดูตั้งแต่ต้นหรือไม่ได้ดูคลิปอื่นอย่าคิดว่าแกผัดอะไรแกลืมเปิดไฟ
<laughs> ไม่ลืม
ไม่ลืมไม่ลืมนี่แกแต่แกเปิดเบาๆ
แค่ 60 ฝาเองยังไม่หลง
เป็นเคล็ดลับเป็นเคล็ดลับ นี่
บอกแค่60 ฝายังไม่หลง
นี่แหละ ที่ตามมาทำมาบอกทำไมมาร้านเจ๊อ๊อดมาตลาด วัดกลาง ก็เพราะว่านี่จะมาดูเมนูนี้แหละเขาลือกันว่า ถ้าจะกินพะแนงหมูต้องมา หาเจ๊อ๊อดวัดกลางตลาดพลู
เนี่ยใช้สันคอหมูอย่างเงี้ยจะสวย
ครับ
คือแพงหน่อยแต่โอเคอะนะออกมาแล้วโอเค
ฮะ อ่ะถ้าใครดูมา2คลิปแล้วคลิปนี้นะ แนะนำเจ๊หน่อยนี่คู่หูดูโอ
ขนาดมะเขือพวงยังเด็ดเองเลยเนี่ยดูดิ มะเขือพวงชาวบ้านแล้วก็เอามาซื้อเขาแล้วก็มาเด็ดเอง
<laughs> หรือใครเพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะจริงๆแนะนำไปแล้วก็คือเจ๊หน่อยเจ๊หน่อยเนี่ยมีฝีมือด้านทำขนมเนาะ วันหลัง
ใช่
เจ๊หน่อยแบบลงมือทำเมื่อไหร่โทรหาผมหน่อยนะ
<laughs>
เพราะว่าเจ๊หน่อยเขาไม่มีหน้าร้านนะฮะ ทำตามสั่งแล้วก็มีฝีมือเรื่อง วุ้นเนาะวุ้นสวยๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ทำงานบุญงานอะไรอย่างเงี้ย
ที่ร้านอาจจะที่คับแคบนะ
แต่ว่า จะทำต่อเมื่อมีคนสั่ง
ใช่ค่ะ
ใครสั่งเมื่อไหร่โทรบอกผมหน่อยนะจะตามมาดู
<laughs>
แม่ค้าอินดี้
<laughs>
เรียกแม่ค้าอินดี้ค่ะ
อินดี้ว่างมากตี 3ก็มาช่วยเพื่อนทำพะแนง
<laughs>
เอานี่วันนี้ชวนเขามาปกติก็ทำคนเดียวแหละ <laughs> วันนี้ชวนเขามา
เออ
บอกรู้ว่าอาจารย์จะมาก็เลยชวนเขามาจะได้คุยเขาเป็นแบบ
ใช่เพราะว่าเป็น FC ไง
ใช่เขาก็เป็นคนคุยง่ายอะไรแบบนี้เข้าใจง่ายนิสัยดีเนี่ยน้องคนนี้นิสัยดี
อยากเจอกันดีแล้วครับ ใช่ ฮะ
ว่าแล้วคนดีเราก็คบได้
เจ๊อ๊อดเจ๊อ๊อด พาไปหาผมตั้งแต่ผมถ่ายอยู่ร้านกาแฟสุริยากาแฟ ริมคลอง
อันนี้ใช้เวลาอย่างน้อย40 นาทีนะ
ตอนถ่ายทำนี่คลิปนั้นยังไม่ออกเลยนะ
เหรอคะ
พอไล่ไป
อ๋อ
ไล่ไปนะเยอะอีก
นู่นน่ะ สัปดาห์หน้านะเพราะ ว่าผม ถ่ายทำแล้วผมก็ตั้งเวลาออกอากาศไว้ ตอนนี้มีคลิปไปรอถึงวันเสาร์อ่ะเอ้ยถึงวันนี้วันเสาร์ถึงวันเนี่ยไปอีก
อืม
เสาร์หน้า
3 วันนะ
อืม
อ๋อ
ไปอีก3 วัน
FC เยอะดูแล้ว
คลิปไล่เรียงไปถึง3 วัน ต้องทำล่วงหน้าไว้ฮะ
แต่ก็ทำอยู่ในเฉพาะเขตกรุงเทพเหรอ เห็นที่
ไปก็จะมี playlist เที่ยวไปไม่กลับบ้านไง
อืม
ก็จะออกไปนู่นไปนี่
แต่ออสดูที่ดูก็คือที่แถวกรุงเทพแถวโพสามต้นแถวอะไรแถวนี้นะไม่ได้ไกลอะไรแบบนี้
คือเจ๊อ๊อดจะดูทำกับข้าวแหละ
ใช่เมนูคือ
จะเลิกดูทำกับข้าวไปเที่ยว
ใช่เพราะไม่ถนัดเที่ยว <laughs> เพราะไม่มีเวลาเนาะใช่
ใช่ แต่บางทีที่ไปเที่ยวน่ะก็ไปดูร้านที่อยู่ต่างจังหวัด
ก็เหมือนไปทำงานเนาะ
อืม
คือที่ไปต่างจังหวัดน่ะก็ไปจะเจ๊อ๊อดอย่าข้ามว่าเอ้ยอันนี้ไปต่างจังหวัดจะเปิดดูมันจะมีร้านที่อยู่ต่างจังหวัดผมก็จะไปเดินตลาดเช้าแบบนี้ไง
อ๋อ
ไปอย่างเช่นที่ผ่านมาผมไป
เสน่ห์
คือ
อุทัยธานีผมก็ไปตลาด
อ๋อจะดูก็คือว่าทำอาหารที่เยอะๆเพราะเราจะได้มาดูว่าของเราทำเหมือนเขาไหมอะไรไหม
อ่าใช่ใช่ ใช่ เดี๋ยวคนอื่นเขาก็จะมาดูเจ๊อ๊อดมั่งเหมือนกัน
เทคนิคเหมือนกันไหมอะไรประมาณเนี้ย
ใช่
เสน่ห์ของแต่ละจังหวัดก็ไม่เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ก็ไปชัยนาทก็ไปเดินอยู่ตลาดปลาเขาขายปลาสดปลาที่เขาเอาขึ้นมาจากแม่น้ำอ่ะ
แม่น้ำสะแกรัง
อุทัยธานีจะไปตลาดสแกกัง
อาสะแก
แต่ว่าที่ชัยนาทจะเป็นตลาดเขื่อนเจ้าพระยา
อ๋อ
เขาจับปลา ปลาน้ำจืดปลาตัวใหญ่ๆขึ้นมา
เติมน้ำหน่อย
นะครับ อันนี้หาง
เคี่ยวหมู หางกะทิอ่ะ
ตลาดนี้เป็นตลาดปลาโดยเฉพาะตลาดปลาน้ำจืดโดยเฉพาะครับ แล้วก็ถ้าที่ชัยนาทจะเป็นตลาดที่เขาจับเป็นปลาจับมาจากแม่น้ำ
ใส่
คนไปดูเยอะ
ใส่ผงนัว
เพราะคนไปซื้อไปแล้วเพราะรู้ว่าเป็นปลาที่จับมา
น้ำตาลทรายนิดนึง เพราะต้องใส่สองน้ำตาลเลยนะเนี่ยน้ำตาลทรายกับน้ำตาล
ตาลมะพร้าว
ใช่มะพร้าว
อืม
เพราะน้ำตาลทรายก็คือมันจะหวาน แต่น้ำตาลมะพร้าวมันหอมด้วย
นี่ไงเคล็ดลับมาแล้ว ใส่น้ำตาลสองอย่าง
สองอย่าง
ใครจะมา อุดหนุนเจ๊อ๊อดก็ ตีสี่ ตีสี่มาได้แล้ว
ตีสี่อ่ะมาใช่
ตีสี่มีให้ทานแล้วเพราะที่ถ่ายอยู่นี่ตี 3กว่า แต่ปกติน่ะตี 3 วันนี้นัดเห็นผมมาไม่อยากให้ผม มาแต่มืดก็
ตื่นดึก
นัดตี 3 ครึ่ง
เนี่ยปล่อยให้มันเดือด
เคี่ยวเนาะเคี่ยว
ใช่เคี่ยวอันนี้ต้องเคี่ยว
ขนาดเคี่ยวนี่ยังเหมือนกับดับไฟเลย
นะ
แต่สุกแล้วนะเพื่อนๆผมไม่
ใช่
ได้ปิดกล้องนะให้ดูว่า
<laughs>
เขาค่อยๆให้หมูสุกเนี่ย
ใช่
มันเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งหรือเปล่า
ไม่ใช่ว่าแรงๆแล้วมันก็แบบกะทิมันก็จะแตกมันก็จะไม่ค่อยสวย
อ่า
มันจะเป็นแบบแดงลอยอะไรประมาณนี้ไม่สวย
ครับ
นะเราหั่นหมูชิ้นสวยนะเนี่ยเห็นไหม
ใน ฮะ
นะบางๆเนี้ยไม่ต้องหนา ชิ้นใหญ่แต่ไม่ต้องหนาประมาณเนี้ย
จ้ะ ซึ่งในแต่ละวันเจ๊อ๊อดไม่ได้ทำกับข้าวเยอะไม่ได้ทำหลายอย่าง
ทำน้อยอย่างแต่อย่างเยอะไปเลย
ทำ หลายอย่างจะเยอะไปเลยแต่ว่าในแต่ละวันก็จะสลับเมนูกันไปแต่พะแนงนี่ยืนพื้นไหม
สลับสลับใช่ ไม่
พะแนงมีวันไหนมั่ง
ก็แล้วแต่
แล้วแต่
<laughs> แล้วแต่วัตถุดิบคือว่ามะเขือพวงถ้ามีมาจากบ้านเราก็ทำได้แต่ถ้าซื้อตามท้องตลาดก็ไม่โอเคอ่ะแบบเขาเด็ดอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืม
จากบ้านบอกพี่เขาด้วยจากบ้านคือไปเป็นมะเขือพวงบ้านตัวเอง
นะ
ใช่
คือที่ขึ้นในบ้านตัวเอง
อ่า
นครปฐมค่ะ
ครับมีสวนอยู่นครปฐม
ค่ะมีที่นครปฐม
คนนครปฐม
แล้วนครปฐมทำอะไรทำสวนอย่างเดียวเป็นบ้านทำสวน
เปล่าก็มีบ้านใช่ใช่ใช่
เป็นที่พักอาศัยบ้านแต่ ที่อยู่มาแต่เด็ก
ใช่ตั้งแต่เกิด
ตั้งแต่เกิด
ตั้งแต่เกิด
เลยแต่ว่ามาขายของที่นี่
ใช่
บางวันถ้ายุ่งๆก็ไม่ได้กลับบ้าง
เออโอเคแต่หวานแต่ที่ร้านไอเมนูนี้จะไม่ได้ออกหวานนะ
จ้ะ
จริงๆเขาต้องหวานนำแต่ที่ร้านจะไม่หวานนำ
อ๋อ นี่เป็นสูตรเฉพาะ
ใช่เพราะเดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยทานหวานมั่งไม่ทานเค็มมั่งนะ
อืม ไม่รู้อยากรู้มา
เมนูกับข้าวที่ร้านจะไม่หวานนะจะส่วนมากก็จะเผ็ด
อยากรู้ก็มาซื้อไปกิน อยากรู้มาซื้อไปกินเองแล้วกัน
<laughs>
ผมก็ชิมผ่านทางกล้องไม่ได้
เดี๋ยวจานเอากลับบ้านไปชิมให้ครูตั๊กชิม
<laughs>
ครูตั๊กก็ทำอาหารเก่งนี่นะ
ดูเมนูครูตั๊กด้วยใช่ไหมครูตั๊กก็จะทำแต่ไข่
<laughs>
เพราะว่าเมนูครูตั๊กเราจะเน้นแบบที่ทำกับข้าวกินในบ้านไง
เออให้โนโดโด้
เราก็เอาเมนูที่ง่ายๆไปทำพนงพะแนงเขาทำไม่เป็นหรอก
ได้ค่ะ เนาะ
แล้วเราจะไปทำให้เขาดูทำไมในเมื่อเราก็มีแม่ครัวที่เรามาอย่างนี้ให้ดูแล้วแต่ว่าที่บ้านอย่างเงี้ยอย่างเช่นวัยรุ่นเขาอะไรก็เขามีไข่เขาเอาขึ้นมาทำเด็กๆในบ้าน
ใช่
ทำเองได้เมน
แล้วเขายังสอนเหรอ
สอนอยู่ครับ
อ่า
เม ก็สอนอยู่ทั้งคู่ทำงานทั้งคู่
อ้าวอาจารย์ต้องไปสอนพิเศษเหรอ
เปล่าหมายถึงว่ายังทำงานอยู่ยังไม่เกษียณอะไร
เหรอ
อ๋อยังเหรอคะ
อ๋อยัง
ยัง
ไม่เกษียณอาจารย์เท่าไหร่ละ
ก็นั่นแหละเข้าเกษียณแล้วล่ะแต่ยังแต่ไม่
นี่เกินแล้ว
เกินแล้ว
ออสเกินแล้วนะ60 กว่าแล้ว
ใกล้เคียงกันนั่นแหละ
คนเหนื่อยงานอ่ะจะแก่เร็ว เหนื่อยงาน ทำมาตั้งแต่เด็ก
อะไรนะบอกว่าแก่เร็วไหน FC คอมเมนต์มานี่ดูเจ๊ออสกับเจ๊หน่อยสิ
ดูสิแก่ไหมเนี่ย 60 กว่าแล้วดูสิเนี่ย
ว่า ดูยังวัยรุ่นอยู่เลย
ช่วยบอกที ช่วยบอกทีว่าทำไมแก่จังอะไรประมาณนี้
อันนี้เริ่มหน้าเริ่มสวยแล้ว อันนี้เร่งไฟขึ้นใช่ไหมฮะ
ใช่
เขามีจังหวะจะโคนของเขาไม่ใช่ว่ามาถ่ายแล้วแก๊สจะหมด
แก๊สมีสองถัง
โอ้ย FC
เดี๋ยวบอก
เลย
แซว
เดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวคนดูบอกว่าอาจารย์มาถ่ายอ่ะ
FC แซวว่าแก๊สจะหมด
เขาแก๊สเขาหมด
ใช่แล้วต้องใจเย็น
ไม่นี่ให้ดูเห็นไหมนั่นไอ้ที่บอกว่าเดือดเดือดเนี่ยเดือดแล้วนี่ไง
ต้องใจเย็นๆ
มันเป็นเทคนิคของเขาใจเย็นๆใช่ ผมถึงบอกว่าเป็นเคล็ดลับแหงเลยอ่ะ
ไม่ใช่ผัดผัดเอาขึ้นอะไรประมาณนี้ไม่ใช่นะ
เพราะนี่เคี่ยวไปด้วย
ใช่
โอ้นานไหม
ก็ตั้งแต่ลงกระทะเลยก็ประมาณ40 นาทีทั้งหมดอะนะ
เมนูนี้ใช้เวลา40 นาที
ใช้ เวลาแล้วหมูออกมาจะนุ่มเลยอะ
ก็เลยชวนคุยไปเรื่อยไงเป็นการถ่ายทำคลิปบอกสูตรกับข้าวอะไรคุยไปนู่นไปนี่ไปเรื่อย ก็ใครมาร้านเจ๊อ๊อด ก็ตลาดวัดกลางเนาะวัดจันทาราม
ค่ะ
แล้วเนี่ยมาแล้วเลยเอาตักข้าวราดแกงไปกินริมคลองได้นะถอยหลังไปนี่เดินเดินไปไม่กี่ก้าว
ใช่ใช่
ก็เป็นคลองแล้ว
ไปนั่งกินดูวิว
ใช่ เดี๋ยวสว่างเดี๋ยวสว่างแล้วพาไปดู เมื่อไหร่จะสว่างเนี่ยนี่มันตีสี่เลยตีสี่กว่าอยู่เลยเท่าไหร่
ป่ะ
ตีสี่สิบห้านาที มาถ่ายกันตั้งแต่ตีสามกว่า ก็จะมาทานก็ตีสี่มีกับข้าววางขายเรียบร้อย แล้วก็
บางวันก็ทอดปลาแล้วแต่
เพราะว่านี่ตีสี่กว่าแต่นี่ออกไป2เมนูแล้วนะเพื่อนๆ
อย่าง
ไป2เมนูละ แต่เมนูนี้ต้องเคี่ยวหน่อย เพราะนั้น เกิด ถ้ามาแล้ว9 โมง 10 โมงนี่ไม่รับประกันความอร่อยแล้วนะ
หมดแล้วว่า
หมด แต่ร้านเจ๊อ๊อดปกตินอกจากข้าวแกงก็ขายอะไรนะอันนี้ใช่ไหมฮะ
ขายผักกาดดอง
ผักกาดดอง
มีเปรี้ยวมีสามรส มีสองอย่างนะ
มีหลายอย่างมีหลายอย่าง
อันนี้เปรี้ยว
อันนี้แบบเปรี้ยว
อันนี้เปรี้ยวเลยแต่ถ้าอย่างนี้เป็นสามรส
ผักกาดดองเปรี้ยว อันนี้สามรส
ใช่
อันนี้
อันนั้นเปรี้ยวเหมือนกันแบบซอย
เปรี้ยวเหมือนกันแต่ว่าซอย
ใช่ของแม่ค้าข้าวแกงของใช้แบบ
แล้วข้างล่างนี้
อ๋อนั่นไม่นั่นใบอ่ะตอนนี้เขาทำไอ้เนี่ยคะน้าไข่
เป็นใบ อากานาชัย
ใช้ใบอย่างเดียว
แล้วก็มีสับปะรดมีผลไม้ตามฤดูกาล
สับปะรดสับปะรดลือชื่อเลยนะที่เนี่ย
คือใครมาตลาดวัดกลางจะซื้อสับปะรดก็เดินมาร้านเจ๊อ๊อดนู่นอยู่ตรงนู้น
ใช่หวานก็คือบอกว่าหวานถ้าวันไหนไม่หวานก็จะบอก
เดี๋ยวให้ผัด ให้ทำพะแนงเสร็จก่อนเดี๋ยว ไปชิมสับปะรดกัน
จริงๆจานต้องมานั่งจานต้องมายืนตรงนี้นะ
ไฟใช่ไหม
จะได้คุย จะได้คุยมันก็ไปเห็น
อ๋อ
เห็นหน้าคนทำ
ข้างๆเห็น จะคุยด้วยไง
<laughs> ใช่เขาต้องบรรยาย
มาหาเจ๊อ๊อดไม่ เน้นกับข้าวเท่าไหร่เน้นคุย
<laughs> เกรงใช่จานพูดถูก
เน้นคุยแกยิ้มแย้มแจ่มใสไม่เครียด ไปถ่ายทำบางร้านเขาแบบเร่งรีบไงลูกค้ามารอก็จะรีบ
เนาะบางคนไม่คุยเลยนะ อะไรพี่แตนพี่เตินอะไรเห็นอาจารย์ถาม
อย่าไป แกอย่างนั้นแกใจดีแกใจดี
เนาะ เขาไม่คุยไม่ถามอะไรเขาก็ไม่
แก เจอโดโด้ ให้ ขนมให้โดโด้แต่คนไม่รู้ ดูในคลิปก็นึกว่า
เหมือนกับ เนาะ
โมโหเราเปล่าแบบไม่พอใจเราถ่ายหรือเปล่า
ใช่ รำคาญเราหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นน่ะ
เกรงเกรงเกรง
จนบางทีจนบางทีแบบว่า
ไม่หรอก เขาเวลาอาจารย์ถามเขาก็เดินหนีมั่งอะไรเดินไปหยิบนู่นหยิบนี่อะไรประมาณนั้น
จนลูกอ่ะ คนดูแล้วจะเป็นอย่างนั้นแต่ที่แท้
เออ
จริงๆมันเป็นคอนเทนต์นะจริงๆแกไม่ขนาดเลยแกล้งให้แกทำอย่างนั้น
เนาะ
ให้เป็นคอนเทนต์
ตีบทแตกอะประมาณ ชิมเลย ไม้ ชิมเลยถ้าโอเคก็สั่ง
นี่ลูกค้าเริ่มมาแล้ว
ชิมก่อนถั่ว หยุดยาวเลยนะถั่วเขากลับบ้านนอก
แต่จริงๆแล้วพี่แตนเนี่ยแกพูดง่ายขี้อาย
เหรอ
จริงแล้วแกไม่แกจะไม่ค่อยสบตาแกจะ
ใช่
ขี้อาย
คนเขาเกรงเกรง
ใช่
จ้า
แต่น้ำจิตน้ำใจจริงๆเป็นคนใจดีมาก
เหรอ
ทำบุญบางทีแก ไปงานบุญงานวัดเนี่ยแกไม่เอาตังค์นะแกไปสามเป็นหลายๆวันไปช่วยงานวัดไปยืนผัดกับข้าวอยู่ในวัดเนี่ย ไม่ได้คือทำบุญอ่ะกับข้าวทำบุญ
มีเวลาด้วยนะต้องมีเวลาพวกเนี้ย
ลงทาน ก็ผมเคยทำคลิปไงคลิปตามแกไปงานบุญแกไปผัดซีอิ๊ว
แต่ดูป้าคิดอ่ะชอบไปทำบุญ
ผัดซีอิ๊วเป็นร้อยร้อยโลอ่ะเส้นเอาเส้นไปเป็นร้อยร้อยโลอ่ะผัด แจกผัดแจก พี่แตนนะ
แต่ผัดจำนวนเยอะกับผัดเป็นจานๆก็ไม่เหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่เหมือน ยากกว่าเยอะเนี่ยปรุงยาก
ผัดเยอะๆเนี่ยยากกว่า
ต่างกัน มันจะมีเทคนิคจะต้องมีเทคนิคต่างหากมัน
ยากกว่า
นี่สวยแล้ว
สวยไหม
สวยแล้ว แต่นี้รอหมู
เดี๋ยว ใช่ให้นุ่ม
รอเคี่ยวหมู
เดี๋ยวก็ใส่มะเขือพวง แช่น้ำมะเขือพวงแช่น้ำสวยไหมเนี่ยอ่อนแย่เลย
เดี๋ยวจะนา เตรียมใส่ใช่ครับ
ฝีมือแม่ค้าเด็ดเอง
อืม
<laughs> เนี่ยจ้า
ลงแล้ว
ให้จมน้ำไปก่อน
สวยงามแล้ว มาดูพะแนงหมูอันลือชื่อ เจ๊อ๊อดวัดกลาง
มะเขือพวงลงก็เร่งไฟให้แรงหน่อย อ๋อใบมะกรูด
อืมใบมะกรูดซอย
ซอยแม่ค้าซอยเองนะ <laughs>
นี่อาจารย์มาพี่ก็เลยทำอีกเมนูหนึ่ง
อืม
น้ำพริกมะขาม
อ๋อเดี๋ยวมีพริกมะขามอีกโอเค
แต่จะช้าอาจารย์ เนาะ อันนี้ก็ใส่หัวกะทิ
หัวกะทิ
หัวกะทิตบท้ายค่ะ
สวยไหมเนี่ย
สีสันหมูเป็นหมู <laughs> เจ๊จะเทหรือเจ๊ยังไง
ตัก
ตักเหรอ
เอาไว้นู่นเลย
เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อย
หอมฟุ้งเลย อืม หมูสวยเลยอ่ะ
สวยไหม
สีสันสวยงาม
เพิ่มความหอม
พร้อมขายในเวลาตี 4คือเป็นเมนูที่ขายดีติดอันดับนะฮะ เจ๊อ๊อดจะทำก็จะทำมากกว่าเมนูอื่น
คนจะชอบเยอะกว่า
แต่ คนมาร้านเจ๊อ๊อดก็จะพะแนง เพื่อนๆ
ลูกค้าส่วนมากจะ
ตีสี่เริ่มขายนะแต่ว่าประมาณ9
ใช่
โมง 10 โมงนี่
หมดแล้ว
ไม่รับประกันนะเพื่อนๆครับ
<laughs>
โทรมาสั่งก่อนได้ โทรมาสั่งให้เก็บไว้ให้ได้ใช่ไหมฮะ
ได้ได้
เบอร์อะไรครับเบอร์อะไร
0817054063จ้า
หรือใครอยากจะ มีงานหรืออยากจะ
สั่งได้นะแต่
ขนมเจ๊หน่อย ก็เบอร์เดียวกันนี้
จ้า
ต้องสั่งล่วงหน้านะ
เจ๊หน่อยขนมอะไรมั่ง ขนมอะไรมั่ง
ด้วย
ขนมถ้วย
วุ้น
วุ้น
ค่ะ
วุ้นสวยๆมีดอกไม้ข้างในอะไรอย่างนี้
จ้าจ้า
สวยมาก
ไม่มีหน้าร้านนะของเจ๊หน่อยต้องสั่งถึงจะทำ
ไม่มี ต้องสั่ง ไม่มีวางตามท้องตลาด
ใช่ครับหยิ่งซะงั้น
จริงจริง
มาถึงบ้านแล้วครับ เป็นไง พะแนงหมู อันเป็นที่เลื่องลือของเจ๊อ๊อด ตลาดกลาง พี่โรจจะลองชิมดูไหมคุณแม่ชิมไม่ได้เพราะคุณแม่ ยังไม่ออกเจฮะ ชิมไหมช้อนมาโดไม่กิน หมูชิ้นใหญ่มาก เห็นน้ำพริกมะขามเนี่ย อืม อืม อร่อยรสชาติ หอม แล้วก็พอกินเจอ มะเขือพวง เคี้ยวแตกเป๊ะแตกเป๊ะเลยฮะ อืม อืม ขอช้อนมะเขือพวงหน่อยนะ เดี๋ยวรอครูตั๊กออกเจ แล้วก็ ซื้อมาให้ครูตั๊กชิมใหม่ อร่อยครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆ